โมเมนต์น่ารักน้องปีใหม่ซับน้ำตาให้แอฟคนแห่ชมดูแลแม่ กลายเป็นโมเมนต์น่ารักระหว่างแม่ลูกแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ที่ลูกสาวคนสวยได้แวะไปกองถ่ายละครกับคุณแม่ด้วยแถมไปสร้างความสนุกสนานช่วงพักกองโดยนักแสดงร่วมอย่างเป้ยปานวาดได้ลงคลิปใน IG Story ในขณะที่น้องปีใหม่เข้ามาซับน้ำตาให้กับคุณแม่แอฟหลังเข้าฉากในละครซึ่งงานนี้สาวแอฟก็ชมลูกสาวออกสื่อว่าดีเด่นในขณะที่เพื่อนๆนักแสดงคนอื่นก็ชื่นชมไปด้วยเป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจอย่างมากจริงๆค่ะนอกจากนี้นักแสดงในกองละครมารวมตัวกันเลยทั้งแอนอลิชา เปยปานวาด ตรีพรพัฒน์มาร่วมเล่นเกมลุ้นกับน้องปีใหม่ด้วยทำเอากองละครสนุกสนานครื้นเครงไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ